ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ add Line ID @hmq0599t อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
พระชัยวัฒน์ วัดชนะสงคราม เป็นการหล่อแบบประกบพิมพ์เนื้อทองผสม ตามประวัติการจัดสร้างประกอบพิธีในลานหน้าพระอุโบสถวัดชนะสงคราม มีหลวงภูมินาถสนิทเป็นประธานฝ่ายฆราวาส ฝ่ายสงฆ์ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชแพร มอบให้ท่านเจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์เป็นประธานในพิธีการเททองและพุทธาภิเษกโดยทำพิธีลงทองถูกต้องตามตำรับการสร้างพระกิ่งพระชัยวัฒน์ของวัดสุทัศน์ และยังมีแผ่นเงินแผ่นทองจากท่านพระคณาจารย์ที่นิมนต์มาร่วมพิธีพุทธาภิเษกสมทบหล่อหลอมในครั้งนี้ จึงนับว่าเป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่ในสมัยรัตนโกสินทร์อีกพิธีหนึ่ง ซึ่งเพียบพร้อมไปด้วยพระคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงในยุคนั้น เช่น หลวงพ่อจาดวัดบางกระเบา หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก หลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อม หลวงพ่ออีวัดสัตหีบ หลวงพ่อเปลี่ยนวัดใต้ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว เป็นต้น นอกจากนี้หลวงภูมินาถสนิทยังได้บันทึกไว้ว่าท่านเจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์ท่านยังได้เป็นประธานในพิธีกรรมตลอดการเททองและพุทธาภิเษก และหลวงภูมินาถสนิทยังได้นำฉนวนมงคลจากพิธีที่วัดราชบพิตรและวัดสุทัศน์มาผสมอีกจำนวนหนึ่งด้วย จากบันทึกบอกกล่าวถึงพิธีกรรมหลอมโลหะนั้น ได้มีตะกรุดและแผ่นทองที่ไม่หลอมละลายจำนวนมาก ต้องนิมนต์พระเกจิอาจารย์ที่มาร่วมในพิธี เพ่งกระแสจิตจึงละลายลงในที่สุด นับเป็นปรากฏการณ์อันประหลาดมหัศจรรย์ยิ่ง ต่อมาในเดือนมกราคม ปีพุทธศักราช 2484 จึงได้ทำพิธีพุทธาภิเษกตลอด 3 วัน 3 คืน มีหลวงพ่อจง หลวงพ่อจาด หลวงพ่ออี หลวงพ่อจันทร์ เป็นประธานนั่งปกสลับกับพระเถระรูปอื่นๆจากทั่วประเทศไทย ซึ่งได้ร่วมลงแผ่นทองมาก่อนหน้านั้นแล้ว สำหรับการสร้างพระกิ่งพระชัยวัฒน์นั้น ก็เนื่องมาจากประเทศไทยได้ส่งทหารเข้ารบในสงครามอินโดจีน ทางการได้ส่งทหารอาสาเข้ารบเป็นจำนวนมาก วัดวาอารามต่างๆ ก็ได้สร้างวัตถุมงคลเพื่อแจกจ่ายให้กับทหารไว้บูชาติดตัว ทางวัดชนะสงครามโดยท่านเจ้าอาวาสพระสุเมธมุนีรับ จึงได้จัดสร้างวัตถุมงคลขึ้นเพื่อแจกแก่ทหารอาสาส่วนหนึ่ง และอีกส่วนหนึ่งเพื่อให้ประชาชนบูชาเพื่อเตรียมรับภัยสงครามที่กำลังลามมายังประเทศไทย
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่